ปิตะรังวันทามิ กราบลงครั้งหนึ่ง ปิตะรังปมาเทนะ บ่คันบ่บอกกับบ่กราบ <laughs> ตัวตลกอีหลีเนาะแม่เนาะ ปิตะรังปมาเทนะ บ่เห็นยังว่าบ่ได้บอก ปิตะรังปมาเทนะ ว่าตามไหมความหมาย ปิตะรังปมาเทนะ ทวารัตเยนะ กะตัง สัพพัง อปราทัง ขมะตุโนพันเต กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมชั่วอันใด ที่ข้าพเจ้า มีภรรยาเป็นต้น พร้อมกุลบุตรกุลธิดา วงศาคณาญาติ หากข้าพเจ้าทั้งหลาย เคยประมาทพลาดพลั้ง หรือล่วงเกิน ต่อคุณพ่อสมานศรีดี จะด้วยกายก็ดี ด้วยวาจา หรือด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้า และลับหลัง ทั้งเจตนา หรือไม่ได้เจตนาก็ดี วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอสมมาคารวะ ในส่วนที่เป็นคุณงามความดี ของคุณพ่อสมานศรีดี ด้วยดอกไม้ธูปเทียน น้ำอบน้ำหอมสำรับพาเวร พร้อมกันนั้น ข้าพเจ้าขอขมาโทษ ขอขมากรรม ในสิ่งที่เคยล่วงเกินนั้น ขอคุณพ่อสมานศรีดี จงได้โปรดยกโทษ งดให้เป็นอโหสิกรรม อย่าได้ถือเป็นโทษ อย่าได้ถือเป็นโกรธ อย่าได้ถือเป็นผิด ในสิ่งที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เคยทำผิดนั้นเลย มะยัง อันว่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ก็จักไม่ถือเป็นโทษ ไม่ถือเป็นโกรธ ไม่ถือเป็นผิด เมื่อครั้งยังมีชีวิต พ่อสมานศรีดี อาจเคยทำผิดต่อพวกข้าพเจ้า กล่าวโดยสรุป ขอกรรมอันไม่ดีไม่งาม ที่เกิดจากสองฝ่าย จงมะลาย กลายเป็นอโหสิกรรม อย่าได้แสดงผล เวียนวน ในทางเลวร้าย นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเถิด ปิตะลังวันทามิ กราบลงครั้งหนึ่งบัดนี้ วันทามิตอนนี้กราบ อ่ะจมปากจมคอพองามๆแล้วก็ปักใส่ข้าวเหนียวเพียงดอกเดียวก็พอหนึ่งดวงวิญญาณหนึ่งดอกที่ทุกคนต้องยกก็หมายความว่า แสดงออก เก็บรวบรวมไปพูดปักปลามั่นพุ่นเด้อ ทางออกทางเข้าพุ่นละกินถูกกินเทียนนี่ละ โยมพ่อโยมแม่ <coughs> ปักไว้นี่หนึ่ง ฟังไปจากระยะก่อนเด้อ ฟังไปสะกอนพุ่นละฟังมาพุ่นละมาเยอะมาฮอดจ้างลูกขึ้นผูกคอต่อแขนพระคุณเจ้าโยมพ่อโยมแม่ อาตมาก็สิยังเจ้าของสะกอน ฟัง อาจารย์มนัสว่าไปคันเป็นตะวาอาตมาก็สิเติมสิแถมให้แต่ว่าฟังเพิ่นก่อนคุณโยมสิเป็นองค์เรียกวิญญาณเด้อ ภะคะวะโต
ยายมานั่งหันหลังใส่
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
บ่ทันได้เก่งปานใดดอกยาย เป็นตัวแทนอาจารย์พระครูเพิ่นมื้อนี้ มาบอกเตือนเอิ้นดวงวิญญาณ ที่พ่อสมานศรีดี สาธุสาธุสาธุเด้อ ขอให้ทวยเทพเทวาจงเปิดแก้วเปิดกองเปิดหนทาง เรียกเอาดวงวิญญาณอีพ่อสมานศรีดีให้เรามาหลับมาล่องกองบุญกองกุศล ให้เรามากินข้าวกินปลา น้ำพอน้ำแม่น้ำลูกน้ำหลานเอิญเอาน้ำเพิ่นได้ไงเด้อ สร้างกองบุญของเจ้าภาพประกาศญาติพี่น้องให้เห็นห่วงตัวสุขคน ใน วาระเบื้องต้นนี้พาลบถึงคนตาย ท่านได้ไหว จีวังจากเขาไปแล้ว บ่มีวัน คืนเยี่ยมกลับมา พอกันเดีย จากไป ข้างไปขายก็ยังมี คันมือคงดอกเห็นหา ว่าหาหลัง นี่ยังน้องตายไปแล้วบ่มีวางเสียขึ้นกาม สวดลีดโยง รับกันมือไม่มาบ่มีพอง ละตายไปนอบ่เห็นหน้า จากไปดีหรือไปสู่ พอสมาน ไปเห็น ลูกเหลือสวรรค์ญาติพี่น้องกะบ่ คันเห็นมองดอกป้องไป ในมือนี้ เจ้า หัวหลานกะจัง ได้มาห่วมในงานเพื่อนทำท่านไปหา ญาติทางนาผู้ตายแล้ว จังแม่นดีสาเลว สาธา เจ้าทานท่านหาญาติพี่น้องผู้ไว้ เนียนดอกเปลี่ยนขัน ละเนื่องจากว่า คุณพ่อสมานสิริ ผู้เลี้ยงคุณมากเหลือขนาถ้าเวลาบ่ทันตายได้ก็ทำดีไว้ ละพอสมานเอ้ย ในเวลาตอนนี้ จางได้วอนออกวันเลือนละจางได้วอนวันเลือนดวงวิญญาณ พ่อ ข้าวกล่าววันเตือนน้องเรียกเอินให้จากหัวดอกข้าวสาร ในตอน นี้ ขอเชิญเด้อขอเชิญดวงวิญญาณพ่อ สมานเสรีผู้เล่าตายดอกไปเลี้ยว โอ้ยผู้เล่าตายดอกไปเลี้ยวจง งเอ่ยสำนวนก่อน นี่คือเสียงโฆษณาดอกเปล่าเตือนอยู่ทางใต้ ละพอสมานเดิม เมียนอยู่เทิงหรืออยู่ใต้ ได้ยินเสียงประกาศข่าวเป่าวอนเตือนดอกเรียกเอินให้จากหูดอกข้าวสาร ในตอน นี้ ขอเชิญลูกหลานอีพ่อ สมานทุกคนเอ้ยพากันเตียงดอกกองกลาง ลาสาลาทาน ผู้ลาเนียดต้อนรับดวงวิญญาณพ่อสมานสีดีผู้เล่าตายไป แล้ว ลาว่าขอเชิญเดิม ลูกหลานอีพ่ออีเมียอีพ่อสมานผู้เล่าตายดอกไปเลี้ยว ญาติพี่น้องของเจ้า ให้พา กันแต่งตั้งไว้กองสารส่วนกุศล จังหวัดในตอนนี้
ผู้ละ5 บาท 10 บาทต้อนรับดวงวิญญาณเพิ่นคุณโยมเพิ่มเติมไป
จังหวัดในตอนนี้ ว่าเชิญเดิมดวงวิญญาณของเจ้า ลาท่านได้ยิน เสียงเอือนเสียงเพื่อนเพื่อนเอินไปใส่ อยู่ฝากน้าฝากให้อยู่ฝากเฮาดอกฝากหวย อันเหี่ยวหวยว่าทินไทย ในตอนนี้ ลูกหลานอีพ่ออีแม่เพิ่นกะตั้งท่าไว้ทั้งเป็นห่วงขาดิ่งหาง จังได้บวชอาตมา กล่าวเตือนทะเลียงอ่าง เมียนเดินทางคนละเส้นละบ่เห็นกันกะเลี้ยวเตียง ความเป็นพ่อ ความเป็นแม่ความเป็นลูกเลี้ยเต่า ความเป็นพี่ดอกเลี้ยน้องบ่เคยได้มินสลาย ว่า เจินเดิม พอสมานสีดีผู้เล่าตายดอกไปแล้ว นะ พอมันเอ้ยผู้ตายไปแล้ว ให้มารับออกกองบนสาเดือ พอสมานสีดี นะเพื่อเป็นผลส่วนพลา ได้นำอยู่ดอกสวยสวง นะพอสมานเอ้ย เพื่อให้พอได้สมจิตเจตจำนงปณิธานผู้ก่อตั้งพลาสร้างทรงผู้ตาย นะว่ามาดึง ดวงวิญญาณของเจ้า พอสมานเอ้ยมาอดให้ จะได้โสลป่าข้า มาหอดนาเจ้าอย่าได้สนดอกป่าเขา ลามาหอดต้นไม้ใหญ่ เจ้าอย่าเถิงหัวนอนมาหอดดอนเจ้าอย่าได้สถานเจ้าอย่าย่านดอกฝูงบัวคนใด ละว่ามาดึง ดวงวิญญาณของเจ้า พอสมานเอ้ยมากินปลามากินข้าว มาหาสมเพียนอง เก่า บ่ได้ปากเว่า ขันถามสองกะบ่ถึง ในมือนี้ ญาติพี่น้องของเจ้า เพิ่นได้จากบุญแปลงแต่งเป็นของกันติบล้วนให้มาทอนมารับบุญเด่นน้อง เอ้ย นี่ละว่า พอสมานเอ้ย กันเมียนกินข้าวน้ำเลี้ยง ให้ลาภกองบุญทรงพลาเพื่อเป็นทุนเป็นหอนเพื่อไปดอกทางน้ำ เพื่อไปเสริมพลาจอ ได้กุศลอีกส่วนหนึ่ง กว่ามันเอ้ยเลี้ยวไปนั่งปราสาทเทืองอยู่ถึงฟ้าทาวิมาน เอาในตอนนี้ดวงวิญญาณพอสมานสิริเล่านั้นมาหอดเดียว เล่านั้นมาหอดเดียวของบุญดอกคือว่าเอาละนะ ขันสำเนียมให้ตีคอน ลาบกุศลหันดอกนาง ลาสา ทาง พวกพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ชาวบ้านนนคูนเจ้า อำเภอมันจาจังหวัดขอนแก่นผู้ฟังเทศในมือนี้ เทศลูกหลานทั้งสององค์เทศนาไปในวันนี้ ได้จะไปคู่สู่บอนให้พ่อแม่ได้ก้าวแจงแถลงคอ ขัวสุนแนว จังว่าตอนนี้แล้วสิได้ห่างลาการเจ้าหัวลูกหัวหลานทั้งสององค์สิได้หันหลังกราบดอกเต้าขึ้นเมื่อบาน ลาจำไว้เด้อศรัทธาทานศรัทธาไทยจำไว้แน่วัดป่าสามัคคีธรรมบ้านโคกกลางขึ้นตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นพลละเด้อพี่น้องให้จำไว้ครัวสุคน อันว่าบ้านดอกมิ่งตนพากันจื้อจำโจดจากตัวลูกหลานทั้งสององค์มีอาจารย์พระครูดุลปัญญาภิรักษ์หรืออาจารย์บุญถมสิริปัญโย เจ้าหัวหลานมานัดมหาวิโลกให้เจอจำขั้นตนลาง เมืองนี้นั่นสิได้ลาขึ้นกามวัดป่าสามัคคีธรรมกำเขตเทียนอันเวลากะจบลงพอดี สิไหวพรพวกเจ้าศรัทธาเท่าผู้แต่งท่านผู้แต่ง สร้างทุนเดือยมพอขันยมเมียผู้ที่ท่านบาทหนึ่งให้ขึ้นสู่พระนิพพาน ทานสลึงขึ้นสู่ดาวดึงฟ้าไพทานสีดอกท่านหาให้ได้เป็นเทพา สันฟ้าย้อนย้อนละสันฟ้าย้อนย้อนท่านอาพรดอกเพียนผา สัทธาเจ้าจงเจริญ ให้หมู่คนนอได้เอินเศรษฐีใหญ่ในเมืองคนคำว่าจนสินทรัพย์กายามีดอกมาตอง ลาขันเจ้าเลี้ยงควายดอนให้เกิดเป็นลาเขาคำขันเจ้าเลี้ยงควายดำให้เกิดเป็นดอกเขาเขียวขันแม่นเลี้ยงดอกใหญ่แล้วให้ขายได้ แม่นขาควัน ผักอีตูเตียขอให้ปวงเป็นเงินบักเขียเขียในสวนให้ปวงเป็นดอกคือเกลียวอันว่าสวนม่อนเจ้าดอกว่าควายอย่าได้ทองยามเจ้าสาวสอดสินให้ใส่เหลี่ยมเม่นดังทอง อันว่านาเลาะบ้านให้ได้หมื่นกิโลไป อีกหน้าทางอีกหน้าบางให้ปุ้ง เพียงไกลบ้านขอให้มีเงินล้านดอกเงินแสนคือล้านลาเอาล้านนาโนซ้ำนี่คันล้านลาเสียไว้ลง โปงเอวังของล้านลาเทศนา ไว้ ซ้ำเนีย ดอกสากรในตอนนี้ สิได้เอินวนวอน วัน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 ขอลาเด้อ กว่าพี่น้องศรัทธาเทา ผู้แต่งท่านนั่นดอกนาง ลาสา อา
ได้ยินบ่ล่ะเอ้ยเพิ่นเทศน์ม่วนให้อยากให้อยู่ฟังเด้เนาะ กินข้าวกับหยังเนาะคือเสียงดีแท้ ได้ยินบ่ล่ะเอ้ยล่ะเอ้ยเสียงดีให้เอามาเทศน์ให้แล้ว บอกแต่ให้เอาพามาเทศน์มาเทศน์อีหลีแล้ว
อินโน นันโน สาธุ บ่ได้ว่าหลายกับเสียงบ่ออก
บ่มีเบอร์โทรติ มีบ่เบอร์โทร
ถือขัน
มีบ่จ้ะ
แก้วคือปัญญา
มาเลยมีการมีหยังก็เพิ่นมาถามก็สิได้บอกเพิ่นตัวเนาะ
ฟังได้ดีย่อมมีปัญญา
เอาพามาแต่ไสคือเทศดีแท้
อ้าวเตรียมตัวเด้อเฮาบัดนี้
บ่มีเบอร์โทรติเพิ่นสิว่าเด้
ถวายท่านไปสู่
เป็นพี่สาววะเตี้ย
พอสมานสีดี
จ้า ติดกันล่ะก็ผู้ตายนี่
อ้าวย่อขัน
อังคิดเห็นน้องว่าให้เอาพามาเทศให้แหน่เด้อเลยว่าจั่งซี้คุณพ่อมาหาเพิ่นเลยหาให้
ถือเนี่ยย่อบังสกุลขึ้น